คน ยายเขียวเพิ่งตื่นเลยจ้ะ เรามาดูว่ายายแกตื่นหรือยังเนาะ มาแอบดูเพิ่นเนาะ เพิ่นกินข้าวหรือยัง
มันเพิ่งตื่นนี่ นี่ กูกินข้าวแล้ว
จ้า
แล้วเล่าความฝันเลย
เอา เล่าความฝันอีกแก
เออ
ฝันอะไรอีก
ฝันว่าหนูเนาะตัวใหญ่มันนอนเคียงกันทางหน้าตัวหน้า ตัวน้อยทางหน้า ตัวใหญ่ทางหลัง
ฝันเก่ง
จับ ชายาจับไอ้ตัวใหญ่กวนไปจับตัวน้อยทีหลัง ขันใหญ่ขันน้อย จนหนูตาย หนูตายแล้วจะให้เขาช่วยทำ อุ้ย กูไม่ใครช่วยทำดอก เขาจะแบ่งเอาตัวหนึ่ง กูไม่ให้ กูทำเองว่ะ
ฝันเก่ง
เออ
โอ้ย ซื้อหวยตัวไหนล่ะ ฝันเก่งอ่ะ
เออ
ซื้อหวยตัวไหน ฝันเก่งแท้ ตีหวยเนี่ย
เออ
ดูว่า
ว่าจะซื้อหวยตื่มอีกนะ
ดูว่า โอ้ย คัก
ถูกรางวัลแท้ๆ แรงมัน
คักเนาะ เงินก็เก็บไว้เถอะยาย คักเนาะ คักเนาะ
มันดีจังเลย
ดูว่า
ขันตัวใหญ่แม่ ขันแม่ก็ดิ้นเดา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  ขันใหญ่ขันน้อย ขันจนตายว่ะ
ดูว่า
เออ ว่าแต่ก็ทำ เว้ย เขาจะแบ่งเอาตัวหนึ่ง กูไม่ให้ กูทำเองกูนะว่ะ
เออ
กูเลยบ่ให้ใคร กูมาทำเอง
เออ
กลัวเขาเอาตัวหนึ่ง บ่ให้เขา
ดูว่า
เออ โอ้ ฝันดีจริง ถูกวันกวดก็เรื่อยๆ
คุณยายเพิ่นฝันทุกคืนทุกคืนเลยจ้ะ ส่ำนี่เนี่ย
เออ
ฝันแค่นี้เนี่ย
เออ แม่นที่น่ะ แม่นแท้ๆ แหละ
เออ
มั่นใจเลย
มั่นใจแล้ว
เออ
ถูกแน่นอน
แน่นอน
ซื้อตัวไหน
ตัวไหนเนี่ย 87
ดูอ่ะ
เอาตัวเก่าตัวฝันนี่แหละ ไปดูเด้อ ถูกจริงเด้อรางวัลนี่ บ่เคยฝันอย่างนี้เว้ย
นี่ ฆ่าหนูตายเลยนี่
เออ
ทำไมถึง 87 เหรอ ฆ่าหนูตาย มันเกี่ยวอะไรกันนะ ยาย มันเกี่ยวอะไรกับฆ่าหนูเนี่ย
ตาย
มันเกี่ยวอะไรกับฆ่าหนูอะ โอ้ย ยายฝันดีเด้อจ้ะ อย่างนั้นตามนี้เลยจ้า สวัสดีจ้า